หนูเป็นลูกช้างชื่อว่าดาวมงคล หนูแสนสุขสนชอบเล่นสำราญ ดาวเคียงเดือนคือชื่อบ้านฉันเดือนก็คือพี่ชายช้างลูกแม่แป้งคนโต ที่สุรินทร์ท่องเที่ยวมากันมาชิมาที่บ้านดาวไม่ได้คุยโว มีพ่อเลินพ่อดาวชอบเต้นโชว์ มีแม่วอนนั่งหาจนตัวโย มีพี่หลงอีกหนึ่งตัวรอชมชอที่กลางดิน เราตื่นเช้าไม่ต้องทำอะไร รอให้แม่มาถ่ายคลิปไว้ให้ท่านดู โปรดกดติดตามกดไลค์และกดดูดาวเป็นช้างแสนรู้ขอให้มีกล้วยกิน งานบุญงานเพลงขอให้บอกงานกินเลี้ยงยิ่งชอบดาวสุดแสนจะฟิน ผู้ใหญ่ท่านเมตตาให้ทรัพย์สิน มีพระอาจารย์คอยเมตตาเป็นอาจินดาวจะคลานกับดินไปนอนกินให้สะใจ ดาวมงคลฉันคือดาวดาวมงคล ดาวดาวมงคลก็คือช้างดาวมงคล ดาวมงคลฉันคือดาวดาวมงคล ดาวดาวมงคลก็คือช้างดาวมงคล <laughs> ถูกต้องแล้วครับผม